ส้ม3 กษัตริย์นะคะ การที่จะเอาสับปะรดเนี่ยมาทำอาหารเนี่ย วิธี เอามาทำเนี่ยค่อนข้างยาก นอกจากแกงผัดเปรี้ยวหวาน แล้วกันเนี่ยค่ะ ก็มาต้มส้ม หรือไม่เราก็กิน ซึ่งประโยชน์ของสับปะรดเนี่ยมีมากมายนะคะ เขามี เส้นใยเยอะ แล้วก็มีวิตามิน นะคะ อันนี้เขาเรียก แกงป้าน้องตั้งชื่อให้ว่าแกงต้มส้ม3 กษัตริย์ เพราะเราใส่ หมู กระดูกหมู หมูสามชั้น แล้วก็กุ้งแห้งเห็นไหมคะ ใส่กุ้งแห้งด้วยนะคะ แล้วเราก็ใส่สับปะรด แครอทเพื่อให้สีสวย แล้วก็ใส่ข้าวโพดค่ะ แล้วแต่เราจะดัดแปลงทำนะคะ เวลาร้อนๆหรือบางทีเบื่ออาหารเนี่ยไม่อยากจะกินอะไรเนี่ย เขาจะอร่อยมากค่ะ หอม เพราะใส่กะปิ ใส่พริกไทยด้วยนะคะ ก็หอมตำ สดและชื่นใจค่ะ ปอกหอมสัก 5-6 หัวนะคะ ใส่หอมแล้วก็หั่นนะคะ แล้วเดี๋ยวก็โขลกหยาบๆนะคะ แล้วใส่กะปิพริกไทยค่ะ ใส่กะปิประมาณ1ช้อนข้าวนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยค่ะ พริกไทย2ช้อนชาค่ะ พริกไทยจันนะคะ หอมมาก ไม่แพ้เลยค่ะ ไม่ปนนะคะ แล้วก็เอาตำเข้าด้วยกันนะคะ ตำกะปิ หอมพริกไทยเข้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำละลายแล้วก็ใส่ในหม้อนะคะ กระดูกหมูนะคะ ล้างน้ำเกลือ แล้วก็เบกกิ้งโซดา แล้วก็ล้างน้ำทิ้งค่ะ สัก 3-4 น้ำนะคะ แล้วก็เอาหมัก น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว เกลือไว้นิดหน่อยค่ะ หมักไว้สัก1หรือ2ชั่วโมง แล้วก็มาเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ค่ะ นี่เราเคี่ยวจนเปื่อยแล้ว แล้วเราก็เอาสับปะรดเนี่ยมาหั่น ใส่พอดีมีวันนี้มีข้าวโพดค่ะ ก็ใส่ข้าวโพดเข้าไปด้วยนะคะ กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนี่ เขาตากนะคะ มันโดนฝุ่นโดนอะไร เราต้องมาล้างน้ำนะคะ แล้วก็เกลือไว้ให้แห้ง ใส่ในครกที่ตำกะปิหอมพริกไทยไว้เนี่ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวก็เอาไป อันนี้กุ้งแห้งเราล้างเกลือไว้นะคะ แครอทเราก็ใส่แครอทนะคะ เล่นสี แล้วก็ใส่กุ้งแห้งที่ล้างไว้ลงไปค่ะ อันนี้ ต้มส้ม ต้มส้มรวมผักรวมเนื้อค่ะ เห็นไหมคะเรา กระดูกหมูนี่เราต้มให้เปื่อยก่อน มีหมู3ชั้นปนด้วย เราใส่ช้อนเพื่อให้เนื้อเปื่อยเร็วนะคะ ช้อนสเตนเลสนะคะ เนี่ยเราก็ใส่หอม กะปิ พริกไทยที่ตำไว้ลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ชิมรสนะคะลงไปเพื่อให้น้ำซุปหวานค่ะ
แครอทลง
ตะแกรงอันนี้เขาจะช้อนมันช้อนฟองดีมากนะคะ เขาละเอียดนะคะ ตั้งแต่ใช้ ที่ช้อนฟองอันนี้จะดีที่สุดค่ะกระทัดรัดเห็นไหมคะรูเขาละเอียดมากเนี่ย เขาจะช้อนได้เลยค่ะ มันก็ช้อนได้ เราไม่ต้องเสียน้ำนะคะ ไม่ต้องเสียน้ำ นะคะ เราจะไม่เสียน้ำเลย น้ำเขาก็รั่วไปหมด เห็นไหมคะ เราไม่เสียน้ำเลย น้ำก็จะรั่วไปหมด ช้อนได้ดีมากค่ะ วางปากหม้อก็พอดีเลยนะคะ
ส้ม
3 กษัตริย์ค่ะ เราใส่หมู3ชั้น กระดูกหมู กุ้งแห้ง ใส่สับปะรด แครอท แล้วก็ข้าวโพดค่ะ อันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองทั้งจังหวัดจันทบุรีตราดระยองนะคะ กินแล้วก็ชื่นใจดีค่ะ เพราะเราใส่พริกไทยด้วยนะคะ ใส่หอมกะปิพริกไทย สดและชื่นใจดีค่ะ สนใจกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอได้รับความขอบคุณค่ะ